สมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่า Trash Lucky เรารับขยะประเภทไหนบ้างนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ step แรกเข้าไปที่เว็บไซต์ trashlucky dot com นะครับ จะเห็นได้ว่า Trash Lucky เนี่ยเรารับขยะถึง สี่ กลุ่มประเภทนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือพลาสติกนะครับ สอง โลหะ สาม แก้วและ สี่ กระดาษนะครับสำหรับพลาสติกเนี่ยมีด้วยกันถึง เจ็ด ประเภทนะครับ โดยที่ Trash Lucky เนี่ยเรารับถึง สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือเป็นพลาสติกขวดน้ำดื่มใส หรือว่าขวดน้ำดื่ม พี อี ที เบอร์หนึ่งนะครับ เรารับเฉพาะขวดใสเท่านั้นนะครับ กล่องอาหาร แก้วน้ำ ฝาโดมนะครับ หรือว่าขวดพลาสติกสีนะครับที่เป็น พี อี ที นะครับ ตอนนี้เรายังไม่รับเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกกำพร้านะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็คือแก้วนะครับสำหรับใครที่มีแก้วเป็นชิ้นๆนะครับ เป็นขวดๆเนี่ยสามารถที่จะสะสมใส่ในถุงนะครับ แล้วก็ส่งมารีไซเคิลได้ แต่ถ้าใครเนี่ยมีเครื่องดื่มเบียร์นะครับที่เป็นเบียร์ยกลังเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะส่งมารีไซเคิลกับเราได้เช่นกันนะครับ กลุ่มที่ สาม คือกลุ่มกระดาษนะครับ เรารับกระดาษหลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ หนึ่ง กระดาษลังสีน้ำตาลนะครับที่เป็นกล่อง Delivery นะครับ สามารถพับแบนแล้วก็มัดรวมแล้วก็นำส่งได้เลยนะครับ อันที่สองเนี่ยกระดาษขาวหรือกระดาษออฟฟิศนะครับ ไม่ว่าจะใช้หน้าเดียวหรือ สอง หน้าเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมารีไซเคิลได้ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มกล่อง ยู เอช ที นะครับ ก็สามารถเทล้างบีบแล้วก็สะสมให้ได้ปริมาณนะครับ แล้วก็ส่งมารีไซเคิลได้เช่นกันนะครับกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มโลหะ โลหะเนี่ยเราจะรับทั้งเป็นกระป๋องโลหะและกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ กระป๋องโลหะเนี่ยจุดสังเกตก็คือด้านก้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาจะลาบนะครับ จะบีบค่อนข้างยากนะครับ ก็อันนี้เนี่ยสามารถล้างทำความสะอาดแล้วก็สะสมได้เช่นกันนะครับ ส่วนกระป๋องอลูมิเนียมจุดสังเกตเนี่ยก้นเขาเนี่ยจะเว้าเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถบีบได้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกกระป๋องเครื่องดื่มน้ำอัดลม กระป๋องเบียร์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเทของเหลวให้หมด แล้วก็บีบสะสมส่งมารีไซเคิลได้นะครับ